ไม่มีงานแต่มีเงิน ม้าอรนภาอวดรถใหม่ป้ายแดง ขอบคุณผู้สนับสนุน อดีตพิธีกรรุ่นใหญ่ม้าอรนภากฤษฎีหลังจากโดนกระแสดราม่าโผล่ไปคอมเมนต์ประเด็นร้อนถึงการออกมาเคลื่อนไหวของกลุ่มนักเรียนทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก จนต้องยุติบทบาทการทำหน้าที่พิธีกรของตัวเองทุกรายการ ก่อนหันไปท่องเที่ยวช่วยคุณแม่ขายห่อหมกเลิศรสและเดินสายทำบุญกับเพื่อนๆล่าสุดม้าอรนภาโพสต์ภาพเพิ่งถอยรถใหม่ป้ายแดงพร้อมข้อความว่าขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ แอท ดร.ฮาร์ท ส่วนลูกสาวจะไปอยู่บ้านใหม่ที่สุราษฎร์ฝากดูแลด้วยนะ ส่วนลูกชายคนใหม่จะดูแลเป็นอย่างดี ขอบคุณในความเป็นกัลยาณมิตรที่ปรารถนาดีมาตลอดเวลางานนี้ทำเอาบรรดาชาวเน็ตต่างพากันคอมเมนต์แซวว่าสวยและรวยมาก รวมไปถึงไม่มีงานแต่มีเงินนั่นเองค่ะ